ต้อนรับลูกสาวสุดที่รักคุณแม่แล้วก็คุณพ่อป้ายแดงนะฮะอย่างเจนนี่รัชนกหรือว่าเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นแล้วก็คุณพ่อยิวฉัตรมงคลนั่นเองนะครับหลังจากที่มีการเผยภาพแรกนะครับเจนนี่ได้ให้กำเนิดลูกน้อยน้องยูจินนะครับชื่อจริงเนี่ยก็เป็นชื่อคุณพ่อแล้วก็ของคุณแม่เนี่ยมารวมกันเป็นฉัตรชนกสมแก้วนั่นเองนะฮะเกิดเมื่อวันที่ 22 พฤษภาคม 2565 ครับโดยคุณพ่อเนี่ยก็ได้มีการโพสต์ภาพสุดซึ้งนะฮะขณะจับมือลูกสาวและก็มีการเผยความรู้สึกด้วยนะฮะวันแรกที่ออกมาเลยนะครับและล่าสุดนะฮะคุณพ่อยิวเองนะฮะก็ได้มีการโพสต์ถึงลูกสาวอีกครั้งหนึ่งนะฮะหลังจากลืมตาดูโลกได้ 3 วันนั่นเองนะครับโดยนะฮะคุณพ่อได้มีการโพสต์ว่าถึงลูกสาวสุดที่รักของป๊าป๊าวันที่ 23 พฤษภาคม 2515 ยินดีต้อนรับหนูสู่โลกอันกว้างใหญ่นะครับพ่อจะดูแลและทำทุกอย่างเพื่อให้แน่ใจว่าหนูได้รับสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับหนูพ่อจะภูมิใจในตัวลูกเสมอไม่ว่าลูกจะโตมาทำงานอะไรและหนูไม่จำเป็นต้องโตมาใช้ชีวิตเพื่อพ่อไม่ต้องคิดว่าหนูติดค้างบุญคุณอะไรพ่อพ่อไม่ได้เป็นเจ้าของชีวิตหนูหนูเลือกทุกอย่างในชีวิตเองได้พ่อต่างหากที่เป็นฝ่ายต้องขอบคุณหนูที่เข้ามาเติมเต็มให้ชีวิตพ่อสดใสขนาดนี้รักหนูที่สุดแล้วก็มีการแท็กนะครับเป็น Facebook Fanpage ใหม่ที่มีการเปิดขึ้นมาเพื่อน้องยูจินโดยเฉพาะนั่นเองส่วนภาพนั้นนะฮะก็ต้องบอกว่าเป็นภาพที่คุณพ่อเนี่ยกำลังหยอกล้อแล้วก็ยิ้มอย่างมีความสุขเลยนะฮะจ้องตาลูกสาวคนแรกอย่างแฮปปี้เลยทีเดียวนอกจากนี้นะฮะด้านเจนนี่เองนะฮะก็ได้มีการโพสต์คลิปวิดีโอในแฟนเพจอันใหม่น้องยูจินฉัตรชนกสมแก้วนั่นเองนะที่มีการเปิดขึ้นมาเพื่อเอาไว้ให้ลูกสาวตอนโตนั่นเองนะและแน่นอนฮะว่าทันทีที่น้องยูจินเนี่ยลืมตาดูโลกนะฮะตั้งแต่วันที่ 22 พฤษภาคมเนี่ยนะฮะก็ต้องบอกว่าทางทีมโรงพยาบาลเนี่ยก็มีเค้กก้อนโตสลักชื่อยูจินเป็นเค้กสีชมพูมีผีเสื้อลายล้อมแล้วก็มีดอกกุหลาบลายล้อมด้วยเช่นเดียวกันนะฮะภาพด้านบนเนี่ยเป็นภาพพ่อแม่ลูกคู่กันแล้วก็มีป้ายธนบุรีทุ่งสงซึ่งเป็นโรงพยาบาลที่เจนนี่นั้นได้ไปคลอดน้องยูจินนั่นเองนะครับก็เอามา happy birthday ต้อนรับน้องยูจินสู่โลกใบนี้อีกด้วยเรียกว่าเป็นภาพแล้วก็เป็น moment ที่สุดจะน่ารักเลยแหละครับสุดท้ายเนี่ยก็ต้องตามความน่ารักของน้องยูจินกันต่อไปแล้วเหมือนจะมีพื้นที่เข้ามาแทรกแซงแฟนคลับของคุณพ่อแล้วก็คุณแม่แล้วนะครับเพราะว่าโอ้โหต้องบอกว่า FC เจ้าตัวน้อยนั้นเยอะมากจริงๆนะฮะซึ่งหลังจากที่เจนนี่แล้วก็พ่อยิวเนี่ยได้มีการเปิดเพจน้องยูจินฉัตรชนกสมแก้วได้เพียง 2 วันนะครับก็มียอดผู้ติดตามแฟนเพจเนี่ยนะครับทะลุไปถึง 100,000 คนแล้วทีเดียวนะครับโอ้ต้องบอกว่าแฟนคลับน้องยูจินเนี่ยเยอะมากจริงๆเลยครับ
น้องลืมตาว่านี่ใช่ป๊าป๊าหนูหรือเปล่า
เลยนะ
ป๊าป๊าหรือเปล่า
เห็นแล้ว
ใครนะ
น้องเห็นแล้ว
เออดูดิดูป๊าป๊าเต็มเต็มเลย
นั่น
น้องแม่อยู่นี่ลูก
เออ
โอ้โอ้โอ้ดูหน้าป๊าป๊า
เออตาใสนะ
เออ
ตาโตมาก
นี่ใครนะ
ใครสาวป๊าคะ
อะไร
นี่ อยู่ด้วยมั้ย
ตัวเองหาน้ำมองกล้อง อืม
คิ้วมั้งผมเลยนะ
อืม
คิ้วยาว
ขนตาเข้ามา
เดี๋ยว
จมูก
ลูก